นิทานสุดสาครและพระอภัยมณี ตอนที่ ห้า ม้านิลมังกรเพื่อนซี้ สุดสาครน้อยผู้กล้าหาญเฝ้ารอคอยพระบิดาที่จากไปอย่างโหยหา ความปรารถนาที่จะออกตามหาพระบิดาจึงยิ่งทวีคูณขึ้นในใจของเขา ท่านปู่พระฤาษีมองเห็นความตั้งใจอันแน่วแน่ของสุดสาคร ท่านรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่สุดสาครจะต้องออกเดินทางตามหาพระบิดาเพื่อเรียนรู้โลกกว้าง และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่กล้าหาญ ท่านจึงสั่งสอนวิชาต่างๆ ให้กับสุดสาครเพิ่มเติม มอบไม้เท้าวิเศษคู่กาย และมอบเสื้อเกราะวิเศษที่ปกป้องคุ้มครองให้ สุดสาครรับทุกสิ่งด้วยความตั้งใจ และพร้อมสำหรับการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่
สุดสาครเอ๋ยถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องออกเดินทางตามหาบิดาของเจ้า
ขอรับท่านปู่
ข้าพร้อมแล้วที่จะออกเดินทาง
นี่คือไม้เท้าวิเศษคู่กายของเจ้า มันจะช่วยให้เจ้าต่อสู้กับพยันตรายต่างๆ และนี่คือเสื้อเกราะวิเศษที่จะปกป้องคุ้มครองเจ้า ให้เจ้าปลอดภัยในการเดินทาง จงใช้ของวิเศษเหล่านี้อย่างชาญฉลาดนะหลานรัก
ขอบพระคุณขอรับท่านปู่ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
สุดสาครน้อยผู้กล้าหาญตัดสินใจออกเดินทางตามหาพระบิดา ด้วยความรักและความมุ่งมั่นในหัวใจ เขาโบกมือลาท่านแม่นางเงือกและท่านปู่พระฤาษีด้วยความหวังว่าจะได้พบกับพระอภัยมณีในไม่ช้า สุดสาครเดินลัดเลาะไปตามชายหาดของเกาะแก้วพิสดารมุ่งหน้าสู่โลกกว้างที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เขาเดินเท้าเปล่าสัมผัสทรายขาวละเอียด และสูดกลิ่นไอทะเลบริสุทธิ์ แสงแดดยามเช้าส่องประกายอบอุ่นนำทางให้เขา ในระหว่างการเดินทางสำรวจเกาะเพื่อเตรียมตัวก่อนลงเรือใหญ่ สุดสาครได้เดินลึกเข้าไปในป่าที่ไม่คุ้นเคย ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงคำรามกึกก้องดังมาจากพุ่มไม้ทึบ และแล้วจากพุ่มไม้นั้นเองก็ได้ปรากฏร่างของสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน มันคือม้านิลมังกร ม้านิลมังกรคำรามกึกก้อง พุ่งเข้าใส่สุดสาครด้วยความดุร้าย แต่สุดสาครไม่กลัว เขาจำคำสอนของพระฤาษีได้ดี และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอันตรายทุกรูปแบบ
เจ้าสัตว์ประหลาด อย่าเข้ามาใกล้ข้า ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก
สุดสาครใช้ไม้เท้าวิเศษที่พระฤาษีมอบให้ฟาดฟันเข้าใส่ม้านิลมังกรอย่างว่องไว ม้านิลมังกรพยายามจะใช้หางอันยาวเฟื้อยฟาดใส่สุดสาคร แต่สุดสาครก็หลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ในที่สุดม้านิลมังกรก็เริ่มอ่อนแรงลงจากการต่อสู้ ดวงตาที่เคยดุดันของมันเริ่มอ่อนลง สุดสาครเห็นดังนั้น จึงลดไม้เท้าลงและมองม้านิลมังกรด้วยความเข้าใจ
เจ้าคงจะตกใจสินะ เจ้าอยู่ตัวเดียวใช่ไหม หนาวเหมือนกันสินะ
ม้านิลมังกรพยักหน้าเบาๆ แสดงท่าทีเป็นมิตรมากขึ้น มันค่อยๆเดินเข้ามาใกล้สุดสาคร และยื่นหัวมาให้สุดสาครลูบ สุดสาครยิ้มอย่างดีใจ เขาเข้าใจว่าม้านิลมังกรตัวนี้ไม่ได้ดุร้ายอย่างที่คิด แต่มันแค่เหงาและต้องการเพื่อน
เจ้าอยากเป็นเพื่อนกับข้าไหม เราจะออกเดินทางตามหาเสด็จพ่อของข้าด้วยกัน
ม้านิลมังกรพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น มันดีใจมากที่จะได้มีเพื่อนร่วมเดินทาง นับตั้งแต่นั้นมา สุดสาครและม้านิลมังกรก็ได้กลายเป็นเพื่อนซี้กัน พวกเขาใช้เวลาฝึกฝนวิชาต่างๆ ด้วยกัน และเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ สุดสาคร และม้านิลมังกรพร้อมแล้ว ที่จะออกเดินทางสู่ท้องทะเลกว้างใหญ่ เพื่อตามหาพระอภัยมณีผู้เป็นบิดาของสุดสาคร พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้าง ในการผจญภัยครั้งนี้ และจะพบกับพระอภัยมณีหรือไม่ โปรดติดตามได้ใน ตอนที่ หก บทเรียนจากชีเปลือย